เก่งสมคำร่ำลือ นครนนท์คว้าแชมป์สมัยที่เจ็ด คิวมินซี ครองถ้วยทีมชาย สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะมาสรุปผลวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนชายหญิงนะครับ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่สนามโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง จังหวัดสมุทรปราการประเภททีมชายนะครับ ทีมที่ชนะเลิศได้แก่คิวมินซี รองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ อันดับที่สามได้แก่มอเอเชียเมืองพลท่าข้ามเกาะกูดคาบาน่า และอันดับที่สี่ได้แก่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนะครับ ประเภททีมหญิงชนะเลิศได้แก่เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ รองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง อันดับที่สามได้แก่โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน และอันดับที่สี่นะครับ ได้แก่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เองเสงสามัคคีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลบุคคลกันบ้างนะครับ ประเภททีมชายนักกีฬายอดเยี่ยมได้แก่ มอฮัมหมัดเชนจังจากคิวมินซี ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประเภททีมชายนะครับ จิตติชัยสงฆ์จากคิวมินซีนะครับ รางวัลบุคคลนะครับ ประเภททีมหญิงนักกีฬายอดเยี่ยมได้แก่อัมพาสนสุรัตน์จากเทศบาลนครนนทบุรี ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง เทศบาลนครนนท์นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนชายหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยก็เป็นไปตามคาด
นะครับ นครนนท์ก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ